กินหลากหลายทำไมกินหลากหลายจังวันนี้
วันนี้กินหมูฟังข้าวเหนียว
ทำไม ทำไมท่านกินหลากหลายจังครับท่านวันนี้
ปกติผมจะกินหลายหลากมากกว่านี้แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นหลากหลาย
เหรอ
นี่คือข้าวเหนียว นี่คือข้าวเหนียวโอเค
โอ้ก็สองอย่างแล้วก็หลากหลายแล้วเนี่ยแล้วก็ถุงพลาสติกด้วย
ข้าวเหนียวโอเคแล้วก็หมู
กิน
อันเดียวตัวเดียว
กินไม้ด้วยไหมท่าน
ไม้กินไม่ได้ปกติก็กินอยู่แต่ว่าวันนี้
อ๋อปกติก็กินหลากหลายใช่ไหมโอ้หลากหลายมากครับในหมูมีซอสมีน้ำตาลมีเกลือมีทุกอย่าง
โอ้ย ไอ้นั่นที่ไอ้ไอ้นะขนอกขนอกกอด
เออ <laughs> รวมกันก็เลยหลากหลายในหมูตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่พระอาจารย์
เนี่ยถ้าถ้ารู้ความจริงว่าเพื่อนเพื่อนผมคนนั้นมาจากอ่านิมิดอ
เนบิดอ
โอ้
เนี่ย
กินหนักกว่านี้อีก
กินนะกินหลากหลายกินขนมจีนมีหลากหลายในขนมจีน